กูอยากได้เด้แม่กูก็บ่ซื้อให้ ยามกูสั่งกูจะให้แม่กูจ่ายเอา
พัสดุมาส่งครับเก็บเงินปลายทางสองพันบาทครับ
จะบาท ป้าดลูกหลานอีแม่คือสิมีเงิน
โอ้ยมึงก็หาจ่ายให้กูติล่ะบ่มีบ่
บ่มี
ก็ได้แค่สองพันนึงก็ไปหาเฮ็ดงานมาจ่ายกูติล่ะมีบ่มึงบ่มีบ่มึงบ่มีบ่มึงมีบ่
มึงก็ไปหาดิล่ะ โอ้ยลูกหลานแม่เจ็บ
มึงมีมึงนี่มึงบ่จ่ายกูมึงตาย
พวกบ่มีเงินเด้อมึงมึงเงินมันติล่ะเงินก็บ่มีใจสั่งเขามาเฮ็ดหยังเออตีโพเมแม่งนี่
เฮ้ยซื้อยังนี่คือมีเงินซื้อ
อ่าซื้อดอกไม้ให้แม่สิวันแม่แล้ว
จะรวยอีหลีบ่มีรถจะขั้น
มีรถเกี้ยวรถเบนซ์รถสิบล้อรถตกรถสิบแปดล้อรถไถอุ้ยร้ายแห่ง กูจำบ่ได้ดอกอุ้ยสบายแห้งเว้ยอยากได้เล่นหยังก็ได้เล่นบ่เหมือนเพื่อนนั่นอยากเล่นหยังก็บ่ได้เล่นจนก็จน บ่อยากจูไก่เหม็นสาบคนจนเว้ย
เป็นเรียนแล้วเด้อขอเงินแหน่
อ่ะมีสิบบาท
มีสิบบาทหนึ่งบ่
เออ
โอ้สิไปโรงเรียนหนึ่งให้สิบบาท
เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมา
กูรวยนะ เหมือนเพื่อนหลังนั่นจนก็จน
แม่มึงบอกข้าไอ้ตามขี่รถเก๋งไปโรงเรียนมึงอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน
ลา ก็แม่บ่มี
บ่มีก็หามาซื้อให้หนู มึงบ่ซื้อให้กูกูบ่ไปโรงเรียนแน่ กูอยากได้รถกูอยากได้รถ
โอ้โอ้โอ้แล้วแม่พาไปไปยางไปซื้อไปถูกธนาคารปะปะปะ
มึงได้หมูนี้มึงกูซื้อให้กูมึงกูสิไปยุ่งอยู่มึงบ่ซื้อให้กูอ่ะ
เอ้ยยายาแม่ยอมแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่ไปกู้เงินมาให้
ยังยังได้สิด้วยมึงได้มึงซื้อรถให้กู
ได้แม่มีเงินก่อน
มึงเฮ็ดงานมึงมองสิมึงสิได้เงินเขาบ่งานแบบสิด้วยเอาเขา
กระทาก่อน
กูถามแม่งอะไปไปหาเฮ็ดให้ได้เงินกัน ไป ได้รถแล้วเว้ยนี่ สวยครับ อุ้ยวะ อยากได้คันนี้บ่ครับแม่แม่อยากได้คันนี้ดีสุดยอดเลยนี่คันนี้ ออกไม่ล่าสุด อุ้ยเบาะนี่นะ
หนังจระเข้
อู้
แท่นท่วง
อุ้ย
ลูกแต่แม่อยากได้คันนี้
แต่กูอยากได้คันนี้มึงกูสิกูขาคล้องตายมึงมานี่
เอาก็เอาแต่อีหลาต่างๆใจเรียนได้ เท่าไรล่ะจ๊ะ
สองหมื่นครับ
เป็นภาษาของครอบครัว นี่จ้ะ
ครบครับ รับไปเลยครับ ไปกันเลยแม่สวัสดีจ้า บ่เอาเลย นี่มึงลงรถกู เพิ่งซื้อใหม่ไปไหน
ไอ้ขับรถเก๋ง
อู้มาเลยนี่รถใหม่ล่ะสุด
เอาอยู่บ่ล่ะเจออยู่บ่ห้างตรง
มาเลยรถกูออกใหม่
เออกูถึงจะขั้นเก่าจะแห้งเดิม
อู้มาเลย
ฮัลโหล
ขันก็เก่าไง อู้สอกกันสั่นนี่นะ
อู้ดังปานใด
อู้ยของกูนิ่มนวดแล้วแต่ของมึงอู้ขี้กา
ว่าของมึงน่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนึงบอก
เฮ้ยแห้งกูของมึงอีก
แห้งกูของมึงอีก
มามามาดวงกูมา
เออ
มาโล
ห้างตรงมึงเจอกู ต้องพร้อมว่า แล้วมา
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห หน้าหน่อยดิใครวะ
เกิดเราเราโรงพยาบาลเราโรงพยาบาล
ตายแล้ว
ลูกหลานเห็นบ่อย่าขับรถแห้งเห็นบ่บักวัดรวยให้หมอมันสิตาย
อู้ ลูกหลาเข้าใจแล้วแม่มันสิบ่แข่งรถกับไผล่ะ
ต่อไปอย่าขับรถสิ่งค่อยๆขี่
จ้า
ตั้งใจเรียนอย่าไปหาสิ่ง
จ้าขอบคุณนะแม่ที่ซื้อรถยังให้ที่เป็นห่วงลูกหลา
เร็วหรือซัวแม่ก็ฮัก
จ้า
ถือว่าลูกสิเป็นลูกบ่ดีแม่ก็ฮัก
จ้า สิเป็นคนดีของแม่
จ้า
หนูฮักแม่เด้อ
จ้า